ยืน เดินนั่งนอน เหลียวซ้ายแลขวาคู่เหยียดเหยียดขา มีสติไว้ เนี่ยตรงนี้สำคัญมากเพราะฉะนั้นยืนหนอห้าครั้ง ตามธรรมดาเขาทำกันอย่างนี้ แต่อย่าลืมนะไอ้ยาประสบการณ์นะถ้าใครเป็นโรคปอด เป็นโรคหืด ถ้าเดินจงกรมอย่างเนี้ยไปหนึ่งชั่วโมง จะรัดตรงนี้จะหายใจไม่ออก ถ้าเป็นโรคความดันต่ำไปเลยนะถ้าเป็นหืดตรงนี้ ต้องอย่างนี้ ให้โครงกระเบนเหน็บ รับรองเป็นโรคตายหายเลย แล้วหลังไม่งอ แต่เดี๋ยวนี้เขานิยมไปอย่างนี้กันหมด แต่ไม่ได้ห้ามแล้ว แต่ทั้งนี้เนี่ยแต่ก็จะรัดไหลอดทนหน่อย มือขวาจับมือซ้ายให้กรงกระเบนเหน็บ ถ้าเดินจงกรมไปนานๆแล้ว มันจะกระแทก ที่กระเบนเหน็บ ให้เลือดลมเดินขึ้น คนที่เป็นโรคไต โรคกระสายใจพิการหายเลยนี่ บางคนมานั่งกรรมฐานต้องนานแหละยังไม่รู้ว่าจับตรงไหน เราทำให้ดูไม่หลับนะมันนั่งหลับซะตรงเนี้ย ให้มันกรงกระเบนเหน็บ เอาฉีดปากไว้ที่ขมอม ไอ้ขมอมในตรงนี้นะ ชายผมตก บางคนขอประทานโทษคนหัวล้านหมดเลยบอกชายผมตกผมผมก็อยู่กลางนี่สิ คนหัวล้านนะพูดเฉพาะตรงนี้เดี๋ยวของโน้นมีคนหัวล้าน ชายผมตกผมก็ต้องตรงนี้สิ วันนี้มาคนลากลับไปแล้วผมตรงนี้ไม่มีเลย ชายผมตกก็ตรงนี้ไม่ใช่ ชายผมตกคือขมอม เอาขมอมมา จะได้รู้เรื่องกันเอาขมอม ยืน เดินนั่งนอนหลับตา มโนภาพดูร่างกายของเรา มโนภาพรู้ไหมบางคนบอกว่ากำหนดยังไงคะกระทั่งที่บอกแล้ว ยืนถึงสะดือ หนอ ยืนจากปลายเท้า ดูทั้งสองข้างว่าเรายืนท่ามโนภาพ ยืนถึงสะดือ ถอนหายใจแล้วก็หนอนี่สำหรับผู้ใหม่ คนที่ใหม่ที่สุด ยังไม่เคย แต่เคยแล้วไม่ต้องหยุดที่สะดือเข้าใจไหมเนี่ย หลับตา หายใจยาวๆก่อน หายใจยาวๆไล่ลมก่อน พอตั้งสติดีแล้ว เอาจิตปักไว้ที่ขม่อม เอาสติตามยืนนี่สะดือนี่สำหรับใหม่หนอ ไม่ต้องหายใจ แต่ใหม่ๆเนี่ยต้องทนหายใจที่สะดือ ยืน หนอลงไป เข้าใจไหม ถ้าโยมเข้าใจแล้วทำจนคล่องไม่ต้องหยุดหายใจ ไม่ต้องหยุดตรงนี้ หมายความว่าคนไม่รู้อะไรเลยเนี่ย ก็หยุดพักครึ่งทาง คนละครึ่งยืน หนอครึ่ง ถอนหายใจตรงนี้ ถ้าโยมคล่องแล้วไม่ต้องถอนหายใจ ยืนหนอไปเลย ยืนหนอเท่านี้ ยืนหนอห้าครั้ง ห้าครั้งลง หนึ่งยืนหนอ สองยืนจากปลายเท้า ยืนหนอ สาม ยืนหนอ สี่ยืน หนอ ขมอม ห้า ยืนหนอไม่ต้องหายใจ